โอ
ใส่ไป
้ เดือดแล้วพี่น้อง
เดือดแล้วเด้อกะทิ
ปาด ปุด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 เสียงเดือด ได้ยินบ่ปุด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 
เสียงเดือดปากของแน่นปุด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 ที่พี่น้องเอ้ย
เสียงเดือดจากหม้อพี่น้องปุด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 
อืม เอาหมูลงมานี่ลูก
เสียงหม้อเดือดได้ยินบ่ น่ะ
พูดพูดอยู่น้ำถาดหมู
โอ้ กะทิข้นๆกับพริกแกงหอมๆนะครับ ว้ายหิวแล้วแม่หิวแล้ว เอาเลย กะทิเดือดแล้วเราก็ ใส่หมูใช่ไหม
จ้าใส่หมูเลย
ใส่หมูลงไป
ให้หมูสุกแล้ว
แม่หมูจักโลนี่
หมูจักโลนะ
ปา
หมูสิบห้าโล
ด เบิ่งเด้อพี่น้องหมูโลละสองร้อยบ่แม่
หมูโลละสองร้อยสิบห้าโลพี่น้องเนี่ยเฮ็ดอยู่เนี่ยหม้อเดียวเนี่ย
หมูโลละสองร้อยสิบห้าโล โอ้
กินคาบเดียวที่นี่
สามพันน่ะ
พูดแล้ว
แม่นบ่เริ่ม
แมน
หมูโลละสองร้อยสิบห้าโลกับสามพันตัว ป้าดพี่น้องเบิ่งเด้อผู้ใดว่ามีแต่ผักหั่นน่ะ หมูสองโลโอ้ย <laughs> หมูโลละสองร้อย สิบห้าโล ป๊าด
หมูเฮียหมูเฮียไปเก็บกันใช่บ่
โอ้ อย่ามาว่าเด้อบัดนี้ว่าไผบ่ได้กินหมูนะ ใครที่บ่ได้กินหมูแสดงว่า
เอาไปตะแกรงใส่ตะแกรงเนี่ย
คุณมาลุน
เอาไปตะแกรงใส่ตะแกรงอันนั้นมันหลายแล้วอี
นะ
เอาออกคนแจ้งน้อยก็ได้ลูก
อ่า
อ๋องามอยู่จ้า จ้า
คนงามใส่พื้นใดก็งาม นี่
เอามาคนมานี่ลูกแม่จะแต่งเครื่องใส่
อ่า ให้พี่นนท์ช่วยนะครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอามาเดี๋ยวแม่จะแต่งเครื่องใส่ก่อน
พี่นนท์จะช่วยแม่แม่ระวังคลองสายอันแก๊สนั่นล่ะ
พี่น้องมาฝากพ่อนี่หน่อย
ใส่หมูลงไปแล้วบัดนี้
แม่น
ไอ้นนท์ก็สิซอยแม่คน ดึบ ดึบ แม่ก็จะปรุงรสนะคะ ช่วยกัน น้ำปลาก็ใส่ที่ปรุงรสอย่างดีเด้อ
ใส่ยังไงน้ำเหม็น
ใส่ลงไปเลย หอมแล้ว หิวแล้วค่ะ เริ่มกะสิฟันบางฮุงคือเก่า
หน่อยมันไก่สุกแล้ว
เออนั่นเอาแค่นั้นแหละน้ำมันละพอดี
เริ่มบอกว่าสิเป็นอาถรรพ์บ่สั่นคันเริ่มฟันบางฮุงมันสิบ่แจ้ง
โมเมนว่าบ่แจ้งเด้
อะ
เก็บของเมื่อเลยอ่ะ
เกี่ยวของเลย เว้าบาปเนาะ
เอาอีหลีแล้ว
โอ้ย โอ้ยบักฮุงเฮิมตัวน่ะ โอ้เลิศ ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ เขาเอิ้นว่าแกงหยังก็แม่ซื้อมันน่ะ
แกงพะแนงหมู
แกงพะแนงหมูใส่ฟักทอง มากคักเด้อแม่กินกับข้าวสวยแซ่บคือหยังนี่เนาะ
ไปหาซื้อเอาเด้อเขาเลยบ่ได้หิว
วันนี้แต่ว่าวันนี้เป็นข้าวเหนียวแต่ว่าข้าวใดเราก็กินกับใดคือเก่าเพราะว่า เรามันลูกข้าวเหนียวนะครับ
ดีจ้ะ
นี่ให้แม่ปรุงรส แล้วก็คนโดยพี่นนท์ สิ่งสำคัญพี่น้อง สิ่งสำคัญ เออ ใส่ลงไปเลยแม่ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยค่ะ อืม ฮึบฮึบ ฮึบ เรียบร้อย เดือดแล้วนะคะ ต่อไปใส่ ฟักทองโอ้ ว้าว ใส่ลงไป โอ้ สุดยอดเลย
คนนั่นนี่ แห้ง
ใส่ลงไปแล้ว
อันนั้นแม่ดามันไปใส่มันบ่บาดมือติ
แล้วก็คนโดยพี่นนท์เหมือนเดิม
คนบ่ได้ติ
อะไรที่ต้องใช้แรงเยอะๆนี้พี่นนท์ต้องช่วยแม่นะครับ
เอาน้ำขึ้นใส่ให้มันทนบ่ได้ น้ำขึ้นใส่
ใส่น้ำลงไปแบบนี้ ใส่น้ำอ้อจอคือแกงเห็ดเพาะนี่แหละพี่น้อง ดึบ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  ช่วยกัน หนูก็ช่วยให้กำลังใจแม่
อีกแน่ใส่อีกแน่ลูกใส่อีกนะ
ฮึบฮึบฮึบ
เออพอพอพอ
โอ้
มันสิลอย
อืม ใส่น้ำเรียบร้อย
เมาเมาแล้วขอบคุณ
เดี๋ยวให้พี่นนท์กล เหมือนเดิม ปาด หมอเบอร์ห้าสิบห้าอันเก้าค่ะพี่น้องหมอหน่วยนี่ตั้งแต่ปีแรกค่ะ เนี่ยกับคนซอยกัน เอิบ เอิบ เอิบ
ถ้าแม่ดีละฝนน่ะ
เฮ็ดกับเขาวเท่าไรหลายๆมันเฮ็ดยากกว่าแม่
ไอ้สีหยัง โอ้ยก็ยากแล้วเนาะหนักก็ยังไงเนี่ย
อ่ะ เอิบ
อ้อยนู่นเอานี่นั่นมันบาดมือ นั่นน่ะ
ระวังมือด้วย
เออคนทั่วแล้วก็ว่างไว้มันเดือด
คนคนคนให้เข้ากัน คลุกเคล้าคลุกเคล้า ฮึบ
แต่ว่าเด็กมากก็ไปเห็นนี่หมูเห็นแตะบักเขียโอ้ยเห็นตานี่
อ่ะ ผู้ใดมารุ่นกะ เหลือ บักอื้อแม่แม่
อืม
ผู้ใดมารุ่นกะเหลือแต่บักอื้อค่ะ
เออเหลือแต่บักอื้อ
บัดนี้กระถายให้มันเดือดเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่พี่
โอ้ เหลือมีหน้าที่
ตับตับบักฮุง
สับบักม่วง
แม่นครับ
ซอยแม่
เมื่อเมื่อยุอำนาจผมซับไปแล้ว
อ่ะ
ก็ได้ตามซอย
เป็นจังใด
ปันหุงแล้วแล้วเต็มถาดอายะ
อ่ะ
มั่ง มั่งเวทีมุนปุ้ย
เมื่อนี้เด้
อะไรก็ลูก
มื้อนี้เป็นมะฮุงเฮือนบ่เป็นหยังดอก
จ้า
อ๋อบักฮุงเฮิมคนละอย่างกันอยู่
เห็นกันไปล่ะ
คนละอย่าง
เออเลิศ
ให้ได้ถึงหมื่น
ระหว่างที่ รอหม้อเดือดนะคะแม่ก็มาฉีกใบมะกรูดต่อนะคะ
อืมขอบคุณมาก
เดี๋ยวนี้ก็สิฉีกซอยแม่อยู่อันนี้พ่อเฮ็ดได้อยู่ดอกคือว่า
เออ ฉีกใบมะกรูดที่
<laughs> ฉีกใบมะกรูดนี่แหละพ่อเฮ็ดได้อยู่
น่าจะทำได้อยู่ใช่ไหม
น้องมัดกับฉีกใบมะกรูดคือกัน ตั้งแต่หั่นบักพริกแล้ว
แต่สี่โมง
<laughs> ช่วยกันช่วยกัน
เจอกันหน่อย
โอ้ยอย่าฝ่าอย่าฝ่าพี่น้องเขาออกไปกันเขาออกยาก
อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
โอ้
อุ้ยได้ของมาฝาก
จ้ะ พุ่นหมอได้กินอยู่ผลกับเขากับอันนั้นอยู่ผล
โอ้แม่เพิ่นเอาคามาฝากแม่แตน
ไอ้นี่ผู้ไปเอาไปเอามาเถอะอันนี้พี่ก็ได้
เอาเอาเอาอันไปยกเดี๋ยวบอกได้หน่อย
เดี๋ยวให้เด็กหน่อยไปยกให้ก็ได้ค่ะ
นนเอิ้นน้องมาไปยกเอากับเขา
โอ้ เดือดแล้วครับ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว อีแม่เพิ่นเฮ็ดแนวกินมา สมทบพร้อมค่ะพี่น้อง
ถ่ายล้างหมอเพื่อนให้พี่ร้อนไปล้างหมอถ่ายกับเขาเพื่อน
อืม
อันหมอ ถ่ายไว้
ครับ
นี่แม่หมอเฮาแม่
มาเบิ่งแนวกินอัน
เอาน้ำอยู่ทางนี่ละ
ใส่
เออ
เพิ่นเอาหยังมาแหน่
อะไรกันลูก
พ่อ แกงหน่อไม้บ่ค่ะ
แกน้อยแม่แม่คนเอามาให้แม่ฮักแม่แพงคนเอามา
ข้าวเหนียว ป๊าดแกงเห็ดพร้อม
โอ้เพิ่นสิเอาครับ
คักแท้
จะเฮ็ดหยังนี่พอทำหยัง
พอแล้วตำบักหุ่งตำบักม่วง
น้ำยานเฮายาก
โอ
พอเร็วไป้ล้างออกเบิด เอาล้างด้วยนั่นน้ำ
ได้ล่ะ แนวกินแนวกินเฮาไก่แล้วเด้ <laughs> แม่แดงบอกว่ามีแต่แนวเป็นตาแซ่บแท้เนาะบ่ได้ลดหุ่นละเนาะว่าซั่น
ฮะ แกงหน่อไม้เออ เอาไว้อยู่เดี๋ยวให้เขาเทไทยเพิ่นก่อนล้างหม้อเทไปไทยออกเพิ่นน่ะ
ใกล้เสร็จแล้วนะครับกับข้าว ครัวหมอลำใจเกินร้อยของเรานะคะ ตอนนี้แบบ
แม่แตนเนี่ย
กำลังเดือดปุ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 ดเลย
วันนี้แกงฟักทองใส่หมูค่ะแกง
อืม
พะแนงค่ะดูอร่อยนะจ๊ะ
โอ้ยกูจะแซ่บพี่น้อง
หมูสิบห้าโลหมุนเด้พี่
จะมา มื้อนี้อัน มื้อนี้แจ๊กกี้จะว่าบ่มีหมูเด้อ
เอา
อ่า
พูดน่ะหมูบักหลาย
หมูสิบห้าโลโลละสองร้อยเจ้าคิดเบิ่งพี่
อืม แจ๊กกี้เจ้า
หมูที่ขาโลสิ
จ้า
เออ
ปาด
แจ๊กกี้เจ้าจะเจ้าจะใส่ลายข่อยเด้อข่อยบ่แม่รัดเด้
เจ้าเจ้าเว้าดีๆเด้ว่าซั่น
เจ้าสิมักเว้านะ
บ่รู้เนาะบ่ได้กินหมูเด้
แม่แตนมาเองไม่ได้กินหมู
อ่า
อ่า
โอ้ย
พุ่นน่ะแล้วก็ว่าบ่มีหมูแล้วก็ได้ว่ามีแต่หมูอือเด้พุ่นน่ะมีแต่หมูค่ะ
พี่น้องมื้อนี้แกงบักอื้อ
อ่า
ไส้หมูนะคะพะแนงบ่แม่
จ้าพะแนง
พะแนงหมู
พะแนงหมูนะคะแต่บักอื้อผู้มาตักก่อนเด้อประกาศไปหาทุกผู้ที่มาตักก่อน
อ่า เฮ็ดจังใด
ตักไก่ตักดีๆอย่าสักคน
อ่า
มันจิเปียเอเลย
แม่บอกว่าบ่ได้คนยากดอกมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นใส่หมูหลาย
เด็กมาเพิ่นสิว่า
มันกระเท้าหาคือเก่า
เด็กมาเพิ่นสิว่าป่นบักอื้อใส่หม้อไว้ให้กินตีเพิ่นสิว่าดิ
แม่นบ่ อันแม่อันตลกดังเพิ่นมาไหมนะแม่เพิ่นสิบอกว่าอันของหวานบักอื้อ
แม่น แม่เจ้าเฮ็ดพะแนงหรือว่าเจ้าเฮ็ดอันนั้นวะติ แม่เจ้าเฮ็ดพะแนงหรือว่าเจ้าเฮ็ดป่นบักอือวะติ
มือมื้อขึ้นบ้านยังได้ยินว่า
เออ
ผู้ใดกับข้าวจ้างพะนะ
เออ
โอ้ก็แม่แตนนี่ล่ะเฮ็ดอีกแล้ว
เพิ่นมักบอกว่าบวชบักอื้อตัวแม่
ผู้ใดเป็นผู้ว่าไม่ใช่สิติ
จัก
เรามามาดอกมือนี่เราไปงานขอนแก่นพุ่น
โอ
ดิ
้
เอาสิบ่มา
เฮ็ดจังไดล่ะ
สุกรันบ่แม่นี่
ว่าในสูบ่แม่ท่านใจนี่มันว่าก็เดือดไหม
มันบ่กระเดือด
อืม
เนี่ยครับแม่จะหน่อยนะครับพี่น้อง
โอ้ย แม่ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว
ก็ใกล้อีกแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียว
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับเอาอันนั้นไม่ยังสนั่น
อีกแป๊บเดียวได้กินแน่นอนครับ
ดาวอยู่
โอ้ ใส่ผักใส่พริกลงไปแล้วพี่น้อง
แล้วก็แล้วแล้วจ้า
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายบอกแม่
จ้าขั้นตอนสุดท้ายแล้วนี่
อ่า อันนี้คนที่เขา เสร็จแล้วพี่น้อง
หมดได้ว่าบ่มีหมูเด้อ
ไม่ไม่มาเทีย
เป็นพยาน เป็นพยานหมูเยอะ
แกงพะแนงหมูใส่ฟักทองยั่วๆวันนี้หมูสิบห้ากิโล
จะคนแห้งไงบักอือมันที่แตก
หมูสิบห้ากิโลโดย
บอก
แม่แตนคนเดิมครับ ปาด
เสียแน่เป็นตาแซ่บ อืม บักอือใส่น้ำตาล
มาเด้อพี่น้องวันนี้มาเด้อมากินข้าวอยุครัวหมอลำใจเกินร้อยน้ำกันค่ะ
โอ้โอ้
เสร็จแล้วงุ้มไว้ก่อนแม่
จ้า
บ๊ายบาย
ฝากในเด้อค่ะเด้อฝากกดติดตาม
ช่อง
ช่องของแม่แตนใจเกินร้อยค่ะของน้องแนนเวลาพรค่ะ
ค่ะ โอเคไปแล้วแม่เออลูกมากินวันนี้บ๊ายบาย